สวัสดีครับ พวกเราจากกลุ่ม 3 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอข่าวเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เรื่อง นักวิจัยทดลองถ่ายโลหิตสังเคราะห์ให้มนุษย์เป็นครั้งแรกของโลกนะครับ โดยเนื้อหาข่าวนี้มาจาก แหล่งข่าว BBC News นะครับผม นักวิจัยสหราชอาณาจักรได้นำเลือดเทียมที่สังเคราะห์ในห้องทดลองนะครับ ถ่ายเข้ากับร่างกายมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นการทดลองทางคลินิกเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ โดยเป้าหมายสูงสุดของการสังเคราะห์เลือดเทียมในครั้งนี้ก็คือเป็นการผลิตกรุ๊ปเลือดที่หายากมากนะครับ แทบที่จะไม่มีคนบริจาค โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นโรคไข้โลหิตจางนะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการถ่ายเลือดอยู่เป็นประจำ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันครับ
สังเคราะห์เลือดเทียมได้อย่างไร การเพาะเลือดเทียมนี้เป็นความร่วมมือของทีมงานในเมืองบริสตอล เมืองแคมบริดจ์ กรุงลอนดอน และหน่วยเลือดและการปลูกถ่ายของระบบประกันสุขภาพสหราชอาณาจักร NHS โดยมุ่งเน้นการสร้างเม็ดเลือดแดงเทียมที่สามารถนำพาออกซิเจน ออกจากปอดไปสู่ส่วนอื่นๆของร่างกายได้ กระบวนการผลิตเลือดเทียมมีขั้นตอนต่อไปนี้ ทีมวิจัยเริ่มจากเลือดปริมาณ 470 มิลลิลิตรที่ได้รับบริจาค ใช้อนุภาคแม่เหล็กเพื่อดึงสเต็มเซลล์ที่กลายเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงออกมา เพราะสเต็มเซลล์เหล่านี้จะเจริญเติบโตปริมาณมากในห้องทดลอง กระตุ้นสเต็มเซลล์ที่เพาะไว้ให้กลายเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดง
ครับผมเรามารู้จักความหมายของสเต็มเซลล์กันก่อนนะครับสเต็มเซลล์คือเซลล์ต้นกำเนิดที่ยังไม่มีหน้าที่จำเพาะนะครับ ที่ต้องรอในส่วนของการกระตุ้นหรือว่าสั่งการจากระบบร่างกายนะครับ ในการทำให้เซลล์เป็นเซลล์ที่มีความจำเพาะต่างๆนะครับ ดังนั้นสเต็มเซลล์จึงสามารถเปลี่ยนเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่เฉพาะต่างๆ ได้ในร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นเซลล์กล้ามเนื้อของหัวใจนะครับ เซลล์กระดูก เซลล์ เส้นประสาทนะครับสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด จะมีลักษณะพิเศษสำคัญ 3 ประการ ก็คือ 1. สเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดนั้น สามารถแบ่งตัวเองขึ้นมาใหม่ได้เป็นเวลานานนะครับ 2. สเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด เป็นเซลล์ที่ไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะเจาะจง หรือ 3. สเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดมีความสามารถในการเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ที่มีหน้าที่ในการทำ ในส่วนของหน้าที่เฉพาะเจาะจงได้นะครับ ครับผมอย่างที่เราเห็นกันสเต็มเซลล์นั้นสามารถแบ่งได้ตามระยะและความสามารถของการเจริญเติบโตหรือพัฒนาได้ตัวอย่างเช่น Hematopoietic stem cell นะครับก็เป็นสเต็มเซลล์ของระบบเลือดที่มีคุณสมบัติในการพัฒนาไปเป็นเซลล์ต่างๆ ของระบบเลือดได้ รวมถึง มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์ในกลุ่มเม็ดเลือดต่างๆได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่นเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดแดงหรือว่าเกล็ดเลือดนั่นเองครับ
สังเคราะห์เลือดเทียมอย่างไร กระบวนการเพาะเลือดเทียมใช้เวลาปริมาณ 3 สัปดาห์ โดยสามารถเพาะเซลล์เม็ดเลือดแดงได้ 50 ล้านเซลล์ต่อสเต็มเซลล์ที่สกัดออกมาได้ราว 5 ล้านเซลล์ จากนั้นทีมวิจัยคัดแยกเซลล์เม็ดเลือดแดง 15 ล้านเซลล์ที่พัฒนาจนถึงจุดที่สามารถฉีดเข้าร่างกายมนุษย์ได้ การทดสอบเลือดเทียม ทีมวิจัยได้ฉีดเลือดเทียมเข้าไปในร่างกายผู้ได้รับการทดลองแต่ละคน แต่ละคนจะได้รับเลือดเทียม 5-10 มิลลิลิตรในทุกๆ 4 เดือน สลับกันระหว่างเลือดปกติ และเลือดเทียมที่เพาะในห้องทดลอง โดยปกติแล้ว เซลล์เม็ดเลือดแดงจะอยู่ได้นานราว 120 วัน ก่อนที่จะถูกทดแทน โดยทั่วไปนั้นเลือดที่รับบริจาคมามีทั้งเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีอายุน้อยและอายุมาก แต่ถ้าเป็นเม็ดเลือดเทียม จะเป็นเลือดที่สดใหม่และสามารถอยู่ได้นานถึง 120 วัน ดังนั้นการผลิตเลือดเทียมที่ดีที่สุดใหม่นั้น จะช่วยให้อนาคตไม่ต้องขอรับบริจาคเลือดบ่อยเท่ากับในปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ